ครับสวัสดีครับวันนี้ผมอาจารย์ภูนะครับ จะลองทำอ่า YouTube นะครับนะ คลิปเสียงนะครับพูดเกี่ยวกับเรื่องอ่าเทวดานะครับ ในประสบการณ์นะครับและในความรู้ที่ผมเคยศึกษามาและก็ได้ปฏิบัติมานะครับ ในการฝึกสมาธิก็ตามเดินจงกรมก็ตาม หรือว่าไปพบเห็นเรื่องราวเกี่ยวกับเทวดา เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับนะ เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะ แต่มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับนะวันนี้อาจารย์อยากจะลองทำคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องสิ่งลี้ลับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็น แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังในการตัดสินใจนะครับเพราะว่า อาจารย์เองเนี่ยนะ อาจจะมีความเชื่อ เกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องสิ่งลี้ลับเกี่ยวกับเรื่องเทวดาเกี่ยวกับเรื่องผีเรื่องวิญญาณ นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าใครฟังแล้วเนี่ยจะเชื่อหรือไม่เชื่ออาจารย์ก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ อะไรนะครับแต่อยากให้ฟังเป็นแนวแนวธรรมะแล้วกันนะ เพราะว่าอาจารย์เองเนี่ยก็เคยมีประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องการเจอการพบเห็น การล่วงรู้นะครับในความเป็นอยู่นะครับของเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในชีวิตการเป็นหมอดูมานะครับหรือก่อนนั้นนั้นก็ตามนะครับนะ ข้อแรกนะครับที่ผมจะพูดถึงนะครับคลิปนี้น่าจะไม่ยาวเกินยี่สิบนาทีนะ อ่าคือเมื่อสมัยที่ อาจารย์นะครับเป็นเด็กๆนะครับน่าจะอยู่มัธยมนะครับ ที่จริงแล้ว อาจารย์เคยอ่านหนังสือนะครับเกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรม เกี่ยวกับเรื่องการทำสมาธินะครับเดินจงกรม การทำบุญ นะครับเพื่อลดวิบากกรรม นะครับหรือเพื่อลดกรรม ของเราลงไปนะครับ จากหนักกลายเป็นเบาจากเบากลายเป็นเป็นไม่เกิดนะครับ บางครั้งเนี่ย บางคนอาจจะรู้ไหมว่าเราอาจจะเคยทำเวรทำกรรมอะไรมาในหลายภพหลายชาติ เกิดมาก็เลยรับความสุขบ้าง บางทีก็เจอความทุกข์ความทุกข์บ้างความอ่า ไม่สบายใจความไม่สบายกาย ความอึดอัดความลำบากใดๆก็ตามนะครับนะ ผมก็มองว่าวันนี้ จริงๆแล้วเรื่องกฎแห่งกรรมเรื่องเวรกรรม นะครับมันมีหลายเรื่อง แต่วันนี้จะขอชี้ไปที่เรื่องของเทวดา หลายท่านนะครับที่ดูดวงกับอาจารย์ภูนะ คืออาจารย์เป็นอาจารย์ดูดวงใช่ไหมล่ะแล้วคราวนี้ก็มีคนถามเกี่ยวกับเรื่องเทวดา มีจริงไหมอาจารย์ภูคะอาจารย์ภูครับ แล้วเทพที่รักษาตัวดิฉันอยู่คือใคร ครูบาอาจารย์องค์ไหน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชนิดใด ดูแลปกป้องดิฉันอยู่คะ อยู่ครับ นะครับหลายครั้งนะครับที่ผมเจอคำถามแบบนี้ ผมบอกเลยนะครับว่าในธรรมชาตินะครับโดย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 อ่าปกติแล้วเนี่ย มนุษย์นะครับที่สวดมนต์ ไหว้พระ ทำสมาธิ แล้วก็มีเมตตาจิตนะครับอยู่เสมอๆแม้กระทั่งศาสนาอื่นก็ตามนะครับที่ไม่ใช่ศาสนาพุทธ ก็ตามแต่นะ ที่เป็นคนดี มีศีลธรรมมีเมตตากรุณานะครับต่อเพื่อนมนุษย์หรือต่อสัตว์ก็ตาม คนพวกนี้เป็นคนที่มีจิตใจดี ส่วนใหญ่คนพวกนี้ครับ นะ ก็จะคิดดีทำดีพูดดีเสมอ และ จะมีนะครับเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับบางชนิดหรือหลายๆชนิดนะครับ ดูแล รักษา ปกป้อง ตัวคนนั้นบุคคลคนนั้นอยู่นะครับนะ แต่ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่ที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้คือว่า จากประสบการณ์นะครับ สังเกตหลายครั้งนะครับเมื่ออาจารย์ภูนะครับสวดมนต์ ไหว้พระ ทำสมาธิเดินจงกรมปฏิบัติธรรมนะครับทำบุญทำทานรักษาศีลสวดมนต์อยู่ตลอดเวลาเนี่ย มักจะมีนิมิต บางอย่างเกิดขึ้นในความฝันก็ตาม ในสมาธิจิตก็ตามนะครับ หรือแม้แต่ขณะเดินจงกรมก็ตามนะครับ ซึ่งหลายท่านอาจไม่เกิดนิมิตใดๆเลยก็ได้นะครับในการปฏิบัติธรรม แต่ตัวอาจารย์เองนั้น ปฏิบัติธรรมในหลายๆครั้งในหลายโอกาส ได้มีโอกาสล่วงรู้ ได้มีโอกาสพบเห็น กับสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับ ด้วยตัวเองนี่แหละนะครับนะ ซึ่งบอกได้เลยว่า คนนะครับที่เป็นคนดีนะครับเป็นคนที่มีคุณธรรม เป็นคนที่ยึดมั่นในทานศีลภาวนานะครับ และประพฤติตนนะครับ ที่ดีนะครับอยู่เสมอๆเนี่ย ก็จะมีกายทิพย์นะครับหรือที่เรียกว่าเทวดานั่นเองนะครับที่จริงแล้วรวมทั้งหมดเลยนะเทวดานางฟ้าพรหม หรือว่าสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับที่เป็นสิ่งที่เป็นกายทิพย์เนี่ยก็ตามแต่นะ ก็จะมารักษา ดูแล และอนุโมทนากับมนุษย์ผู้นั้น หากใครก็ตามนะครับที่สวดมนต์ ไหว้พระ ทำสมาธิเดินจงกรม แผ่เมตตานะครับและทำแต่ความดีอยู่เสมอๆเนี่ย มีจิตใจนะครับเมตตากรุณานะครับยึดมั่นในทานในบุญต่างๆนะครับอยู่เสมอๆเนี่ย ก็จะมีเทวดานะครับอย่างน้อยหนึ่งตนนะครับ มารักษา ร่างกาย รักษา รักษาตนรักษาตัวบุคคลคนนั้นนะครับ อยู่ เสมอๆบางมนุษย์บางท่านนะครับบางคนนะครับมีเทวดาหรือมีกายทิพย์หรือมีนางฟ้า นะครับแต่ถ้าเรียกรวมๆว่าเป็นเทวดาแล้วกันนะ มาดูแลรักษากายมาดูแลรักษาตัวตนนะครับ ดูแลรักษาตัวอยู่หลายองค์เลยทีเดียวนะครับ ดูอย่างเช่นเรื่องเล่าหรือประวัติ ของพระอริยสาวกหรือพระสงฆ์นะครับ ที่ประพฤติปฏิบัติดีนะครับหลายท่านก็พูดยืนยันตรงกันว่า บางครั้งเข้าไปในป่าบางครั้งเข้าไปในถ้ำ บางครั้งเข้าไปทำสมาธิอยู่ในภูเขา ในป่าอันตรายนะครับต่างๆนานานะครับ แต่ก็ไม่ได้รับอันตรายใดๆ หรือบางครั้ง ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีสิ่งที่มองไม่เห็นนั้นคอยช่วยเหลือ ดูแล และก็คอยอนุโมทนานะครับบุญอยู่เสมอๆดังนั้นตัวอาจารย์เองนะครับที่ได้มีการฝึกสมาธิเดินจงกรมนะครับบางครั้งบางโอกาส อาจารย์ก็ได้สามารถติดต่อนะครับกับกายทิพย์ ที่มองไม่เห็นนะครับบ้างในบางครั้ง และได้มีการสนทนาพูดคุยกันบ้าง ใจความสั้นๆก็มีอยู่เพียงว่าการมีตัวตนอยู่จริงของเทวดา มีจริงหรือไม่ ก็ได้ความว่าที่จริงแล้ว นะครับไม่ขอเอ่ยนามนะครับว่าท่านที่คุยกับผมนั้นเป็นใคร แต่ก็ได้คุยกันแล้วว่า ท่านบอกว่าที่จริงแล้วมนุษย์นะครับ ที่ทำความดี ยึดมั่นในทานศีลภาวนาหรือเป็นคนที่มีเมตตาจิตอยู่นั้น ไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดๆก็ตามนะครับ ก็จะมีนะครับกายทิพย์ ที่มองไม่เห็นนะครับ คอย ดูแล คอยรักษา คอยอนุโมทนาบุญ หรืออนุโมทนาสิ่งดีๆที่เขาทำนั้นอยู่เสมอๆถึงแม้บางครั้งเจ้ากรรมนายเวรนั้นจะตามทันจะตาม สร้างความเดือดร้อนอะไรอยู่ก็ตามแต่นะครับแต่หนักมันจะกลายเป็นเบา เบาจะกลายเป็นไม่เกิด พูดง่ายๆคือว่ามันก็เหมือนกับว่าเราอ่ะมีกรรมอะไรมาตามสนองเราสมมติวันนี้เราต้องถูกรถชนตาย แต่ในบุญปัจจุบันนะครับที่เราทำความดีปัจจุบันที่เราทำนะครับบางครั้งเนี่ย ส่งผลเราใช่ไหมฮะ เราอาจจะนะครับ ได้รับผลบุญตรงนั้น นะครับทำให้เรานั้น จากที่ต้องตายในวันนี้ อาจจะแค่บาดเจ็บ เล็กน้อยนะครับ และ ก็อาจจะแคล้วคลาดปลอดภัยไปก่อน บางครั้งถึงคราวตายก็ไม่ตายถึงคราวต้องรับทุกข์ก็ไม่ทุกข์ กลับมีอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นมาช่วยไว้ นั่นก็แสดงว่า บางครั้ง คุณมีเทวดา หรือมีครูบาอาจารย์สายกายทิพย์ คอยดูแลรักษาอยู่ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นองค์ที่คุณ บูชากราบไหว้ อยู่เสมอก็ตามแต่นะครับ แต่ท่านก็ดูแลรักษาและมาอนุโมทนาบุญกับคุณอยู่เสมอๆบางคนก็ว่าตัวเองมีพระพิฆเนศบางคนก็บอกเรามีพระฤาษีปู่ฤาษี บางคนบอกว่าผมมี แม่แม่ แม่รัศมีดูแลอยู่บางคนบอกว่าผมมามี อะไรอะ ปู่พญานาคดูแลอยู่บางคนก็ว่าผมก็มีเทวดาองค์นั้นองค์นี้นะครับมากมายไปหมดนะครับ จริงๆแล้วนะเทวดานะครับที่มาดูแลรักษามนุษย์ชั้นดี หรือมนุษย์ที่ปฏิบัติธรรมเป็นมนุษย์ที่ทำดีพูดดีคิดดีนะ มีหลายตน และก็ไม่หมายความว่าจะเป็นองค์ที่เราบูชาหรือกราบไหว้อยู่เสมอมันก็ไม่แน่เสมอไป บางครั้ง ก็เป็นเทวดาองค์อื่นมีชื่ออื่นนามอื่น แต่ท่าน ก็ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องนับถือหรือ เอ่ยชื่อท่านหรือรู้จักท่านเสมอไปทุกคนนะครับ แต่ว่าเทวดาเหล่านี้ มีหน้าที่นะครับมาดูแลมาปกป้องมารักษา นะครับและมาอนุโมทนาบุญกับคนที่เป็นคนดีมีเมตตาจิต มีกุศลจิตเหล่านั้น ลองสังเกตดูก็ได้ครับ คนคนไหนนะครับสวดมนต์บ่อยๆ ทำสมาธิเดินจงกรม แผ่เมตตานะครับทำบุญทำทานอยู่เสมอๆคนพวกนี้ เวลาจะแย่ ก็มีบางอย่างมาช่วย เวลาจะเจ็บก็เจ็บน้อย เวลาจะลำบากยากจน ก็เหมือนมีอะไรบางอย่างเนี่ยทำให้เกิดเกิดมีเกิดผ่านวิกฤตการณ์นะครับไปได้ จะแย่จะแย่อยู่ดีๆก็ถูกหวย เงินทองกำลังไม่มีอ้าวมีคนมาช่วย หรือบางทีเงินจะหมดอยู่แล้ว นะครับต้องไปกู้หนี้ยืมสินเขาสุดๆไปถูกหวย ถูกหวยหลายหมื่นเลยบางที ก็บางครั้งเรามองไม่เห็นนะครับ แต่บุญที่เราทำอยู่เสมอๆทานที่เราสร้างอยู่เสมอๆนั้น มีคนรู้เห็นอ่ามีมีมีไม่ใช่คนครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็น มีเทวดา มีกายทิพย์รู้เห็นกับเรานะครับนะ เขาอาจช่วยในบางครั้งบางโอกาส เพราะเทวดานั้นมีอิทธิฤทธิ์ คำว่าเทวดาของผมแปลว่าสิ่งที่มองไม่เห็นนะ เช่นอาจจะเป็นนางฟ้าอาจจะเป็นเทพบุตรหรือเทพธิดา นะครับ ก็จัดว่าเป็นเทวดาพรหมเนี่ยผมก็จะเรียกรวมๆว่าเทวดาแล้วกันนะ อาจจะดูแลรักษาอยู่เมื่อถึงคราวที่คุณลำบากเดือดร้อน ถึงคราวที่เขาต้องช่วย เขาก็จะ เนรมิต หรืออธิษฐานจิตนะครับช่วยอะไรบางอย่างกับเราได้ แต่นั่นก็หมายความว่ามนุษย์คนนั้น ต้องมีพื้นฐานนะครับบุญเก่า กรรมดี ที่เคยทำมาในอดีตและปัจจุบันในชาติอยู่บ้าง นั่นเอง นะครับ ท่านจึงจะช่วย ท่านจึงจะ ให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ที่มันเลวร้ายไปได้ อย่างเช่นยกตัวอย่างบางอย่างนะครับที่อาจารย์ภูนะครับเคยเจอกับตัวเองคือ อาจารย์นั้นเคยนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับเมื่อไม่นานมานี้แหละ รู้สึกว่า อาจารย์เนี่ยจะจะจะ เริ่มแบบ ดวงตกนะครับช่วงหลังๆนะครับช่วงดวงตกเนี่ย ทำบุญเยอะเลยนะ ทำบุญทำทานเยอะเลยแจกทุนอะไรเยอะแยะเลยแต่สุดท้ายมีอยู่ช่วงนึงที่ตัวเองเนี่ย ก็หารายได้ไม่ค่อยได้นะครับ คิวดูดวงก็น้อยลงมานะครับ การทำบุญของ เพื่อนๆหรือว่าพี่ๆที่อยู่ใน เฟซบุ๊ก หรือว่าในไลน์กลุ่มเนี่ยก็น้อยลงมา อาจารย์ก็ยังคงทำบุญเยอะนะครับแล้วก็คงเก็บเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวันไม่มากนัก อาจารย์ก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะ เราทำบุญมากจนเราจนหรือเปล่านะ ทำทานมากเกินไปจนเราเองแทบไม่เหลือตังค์จะใช้จ่ายในชีวิตประจำวันหรือเปล่านะ ก็เลยนั่งคิดไป ก็คิดว่าไม่หรอก ให้มันรู้ไปว่าทำบุญเยอะแล้วมันจะจน ทำทานเยอะทำทานบ่อยๆทำบุญบ่อยๆ แล้วมันจะอดตายก็ให้มันรู้ไป วันนั้น ใครติดตามข่าวค่ะเกี่ยวอาจารย์ก็คงจะรู้ อาจารย์คำนวณหวยนะครับอ่า อะไรเขาเรียกหวยอะไรหวยออมสิน สามตัวตรง ไอ้งวดที่มันออกเก้าห้าเก้านะครับนะงวดนั้นแหละ ช่วงนั้นอาจารย์ไม่ค่อยมีตังค์นะครับ แต่ว่าอาจารย์เองเนี่ยสามารถที่จะถูกหวยนะครับสามตัวตรงนะครับโดยการซื้อหวยแค่ไม่เกินสี่หาง เท่านั้นเองนะครับ ถูกประมาณหมื่นสองหมื่นสามมั้ง ทั้งที่ในเวลานั้นอาจารย์เองเนี่ยจะไม่มีตังค์ใช้แล้วครับเหลือตังค์ติดตัวอยู่ไม่กี่พันเองครับนะ ถ้าคิดว่าก็คงจะอยู่ไปยังไงเนาะ ทานก็ทำเยอะบุญก็ทำเยอะหวย งวดนี้มันจะเข้าไหมมันจะถูกไหมก็ไม่รู้แต่อาจารย์ก็เล่นไปแค่นั้นแหละครับเท่าที่ตังค์มีนะครับประมาณสองร้อยบาทนะครับนะ ร้อยสองร้อยไม่เกินนี่ครับพออาจารย์มีตังค์ติดตัวไม่ถึงสองพันตอนนั้น ก็คิดไปว่าไม่เป็นไรหรอกให้มันรู้ไปว่าทำทานเยอะมันจะจน ทำบุญเยอะมันจะมันจะอดตายแล้วช่างมันคิดอย่างนี้นะ เรายังยึดมั่นในทาน ยึดมั่นในความดีของเราอยู่นั่นแหละนะและก็ไม่เคยโกรธ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยโกรธครูบาอาจารย์ไม่เคยโกรธเทวดาว่าไม่ช่วยเรา วันนั้นอาจารย์ถูกหวยนะครับประมาณหมื่นสองนะครับ สามตัวตรงๆเลยนะ ก็มีเงินมาใช้จ่าย และอีกหลายๆครั้งนะครับที่อาจารย์ลำบากลำบากเนี่ยเหมือนจะไม่มีตังค์ใช้ เหมือนจะไม่มีรายได้จากการดูดวงหรือไม่ได้จากการขายขายวัตถุมงคลก็ตาม บางทีเนี่ย ก็มีคนนะครับอยู่ดีๆก็นึกยังไงก็ไม่รู้ครับมาซื้อเบอร์มือถือเบอร์อาจารย์เบอร์ละหมื่นอย่างเงี้ย หรือเบอร์ละห้าพันสองเบอร์อย่างเงี้ย โดยที่อาจารย์เองก็ไม่ได้พูดอะไรมากมาย เขาก็ทักมาปกติ มาซื้อเบอร์ละห้าพันไปเบอร์หนึ่งเบอร์ละสามพันไปเบอร์หนึ่ง นะครับแปดพันนะครับขายของวันเดียวก็เลยงงว่าเอ๊ะ เราไม่มีตังค์ใช้นะช่วงนี้ขายของก็ไม่ค่อยดีคนดูดวงก็น้อยลงนะครับเศรษฐกิจก็แย่นะ แต่อาจารย์ก็ยังไม่กลัวก็ยังยึดมั่นในทานศีลภาวนาอยู่เหมือนเดิม ยังคงใส่บาตรยังคงทำบุญยังคงปล่อยปลาและก็ยังคงสวดมนต์ทำสมาธิเดินจงกรมอยู่เสมอๆนะครับ ก็ไม่ได้กลัวความจนอะไรนะครับแต่มันก็แปลกนะ เวลาอาจารย์จะแย่จะแย่ไม่มีตังค์ใช้ มันก็มีเงินเข้ามาตลอด ก็ไม่รู้มันเป็นบุญส่วนไหนหรือว่าเป็นอะไรนะครับแต่รู้อย่างเดียวว่า ผมเชื่อนะ คนทำความดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ พอจะลำบากลำบากขึ้นมาเดี๋ยวก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีสิ่งที่มองไม่เห็นมาช่วยเราเองแหละ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะ หลายครั้ง ที่อาจารย์ไม่มีเงินใช้ หลายครั้งที่อาจารย์จะไปทำบุญแล้วไม่มีตังค์ อาจารย์อธิษฐานจิตต่อครูบาอาจารย์สายกายทิพย์ของอาจารย์นะครับไม่ว่าจะเป็นสายพญานาคสายเทวดาที่คอยรักษา ปกป้องดูแลอาจารย์อยู่ก็ตามแต่นะครับทุกครั้งอาจารย์แผ่เมตตาให้ทุกครั้งเชื่อไหมครับ จะไปทำบุญที่ไหน เหมือนจะไม่มีเงินนะครับ แต่ก็เหมือนจะมีเงินเข้ามาให้ตลอด ทำบุญกองเพล แค่เอ่ยปากว่าจะทำบุญกองเพล นะครับ ไม่นานครับก็ถูกหวยนะครับ สามตัวตรงสองตัวตรงเนี่ยหลายหมื่นเลยทีเดียว แล้วก็ได้เงินเกินค่ากองเพลอีกครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งครับเมื่อประมาณปีหกหกสองปีที่แล้ว อาจารย์จะทำบุญกับเด็กบนเขา ตั้งใจไว้แล้วว่าจะทำประมาณห้าร้อยทุน นะครับ ทุนละห้าร้อยบาท ตังค์ไม่มีหรอกตอนที่พูดน่ะมีตังค์ตัวอยู่ไม่เกินสามหมื่นนะครับห้าร้อยทุนคูณละห้าร้อยบาทคุณลองคูณไปสิครับ ไม่ใช่น้อยนะ ไม่ใช่น้อยเหมือนกันแหละครับนะ มีตังค์ตัวอยู่ไม่ถึงสองหมื่นในบัญชีนะครับ เขาคิดในใจว่า มันคงไม่ได้ไม่กี่ทุนหรอกคงได้ยี่สิบสามสิบทุนแล้วมั้งครับประมาณนี้ แต่พอคิดไปคิดมา สุดท้ายนะ ก็สามารถจะมีเงินนะครับไปทำบุญได้นะครับตามที่เราตั้งใจนะครับ แปลกเหมือนกันเพราะว่าช่วงนั้นน่ะ อาจารย์ก็ลองเสี่ยงทายนะครับลองเสี่ยงโชคเล่นหวยนะครับ สองตัวตรงบ้างสามตัวตรงบ้างลองเสี่ยงดูปรากฏว่ามันก็ถูก ถูกติดกันหลายๆหวยที่ติดกันนะครับเป็นหวยหุ้นนะ มีเงินน่าจะเกินแสนนะครับ รวมทั้งเงินที่คนที่ร่วมบริจาคอาจารย์มานะ ที่ทำบุญกับเด็กชาวเขาเมื่อเมื่อเมื่อปีที่แล้วนะ นั่นแหละที่ที่ทางอ่าแถวอมก๋อยนะครับนะก็มีเงินติดตัวไปไม่ถึงไม่กี่หมื่นหรอกตอนแรกอ่ะเพราะคนบริจาคมาไม่ไม่ถึงสามหมื่นนะครับนะ รวมทุกคนแล้วเนี่ย แต่เราก็อนุโมทนานะครับก็ขออนุโมทนาทุกคนนะครับ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่ก็คงจะรู้นะครับว่าเราเคยร่วมบุญกันมานะเมื่อปีหกสองนะครับอาจารย์ขึ้นไปอาจารย์ก็มีเงินติดตัวไปไม่กี่หมื่นหรอกนะ แต่ก็ไปอยู่ระหว่างเดินทางก็ถูกหวยนะครับหวยหุ้น หลายหุ้นนะครับแล้วก็หลายหมื่นทีเดียวนะ ไปเสร็จแล้วรวมไปเสร็จตอนนั้นถึงที่เชียงใหม่ก็น่าจะมีเงินเป็นหลักน่าจะรวมแล้วถึงแสนนะครับนะ มันก็แปลกนะ อาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบางครั้งคนเราเนี่ย แรงอธิษฐานจิตหรือว่าความตั้งใจเนี่ย บางครั้งเราแค่คิด มันเกิดผลได้นะครับ มันก็แปลกนะแล้วอาจารย์ก็ไม่เคยน้อยใจนะ ว่าทำไมถึงเราทำบุญก็เยอะทำไมเรายังไม่รวย คิดว่าสักวันหนึ่ง ถ้าบุญส่งผล ต่อให้เทวดาต่อให้ฟ้าดินก็คงห้ามเราไม่ได้ คนมันจะรวยนะถึงเวลามันก็คงจะรวยเองแต่คนมันจะไม่รวยนะครับ มันก็ต้องจนไปก่อนอาจารย์คิดอย่างนี้นะ ถึงบุญส่งผลเมื่อไหร่ ก็คงได้คงได้รับผลบุญนั่นเองแหละเหมือนคนปลูกข้าวนะครับ เมื่อข้าวมันยังไม่ออกรวง ก็ยังไม่ได้ผลผลิตนะครับก็ต้องรดน้ำพรวนดิน แล้วก็ต้องคอยเก็บหญ้าเก็บอะไรดูแลต้นข้าวนะครับให้แข็งแรง แล้ววันหนึ่งพอข้าวออกดอกออกผลก็ได้รับผลได้รับข้าว ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับอาจารย์ก็ยังเชื่อนะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีจริง หลายครั้งที่อาจารย์ทำสมาธินะครับเดินจงกรมหรือว่าบางทีเนี่ย ก็ไปได้คุยกับกายทิพย์ นะครับที่อาจารย์ขอไม่เอ่ยชื่อถึงว่าเป็นใครอะไรยังไงนะครับแต่เอาเป็นว่าอาจารย์ก็พอจะรู้ว่าเขาก็เป็นเทวดาเป็นเทพบุตรเทพธิดานี่แหละ ก็ได้คุยกันหลายครั้งได้มีการสนทนาธรรมกันบ้างอะไรกันบ้าง บางครั้งก็เป็นผู้หญิง นะครับหรือเขาเรียกว่าเทพธิดานั่นเองหรือบางครั้งเป็นเทพบุตร หรือที่เรียกว่าเทวดานั่นแหละนะครับนะแต่ขอเรียกรวมๆว่าเทวดาก็แล้วกัน คุยกันหลายเรื่องหลายราวนะครับแต่ก็หลายครั้งที่เกี่ยวข้องกับธรรมะ แต่ก็ยังรู้ว่าเทวดาที่มาอยู่กับเราหรือว่ามารักษาเราอยู่นั้น ท่านก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดหรอกนะ บางทีท่านก็มีธุระ นะครับในภพภูมิของท่านนั่นแหละ ไปธุระไปทำสมาธิไปปฏิบัติธรรมอะไรไปทำงานบุญอะไรของท่านหรือว่ามีต้องไปทำบุญหรือว่าต้องไปร่วมอ่ารวมตัวกับเทวดาองค์อื่นๆในในในวิมานหรือว่าในอ่าภพภูมิของท่านก็มีพูดง่ายๆเทวดาก็ไม่ไม่ไม่ต่างกับคนนี่แหละครับ อยู่แบบคนนี่แหละแต่เขาก็มีสังคมของเขา ก็มีวิมานมีที่อยู่ของเขานะครับมามาไปไป มาหาอาจารย์มาคุยกับอาจารย์มาอยู่กับอาจารย์บ้างบางทีก็ไปที่อื่นไปที่อ่าเมืองของเขาบ้างคือไปภพภูมิของเขาบ้าง แต่ส่วนใหญ่ที่มานะ ก็จะมาช่วยมากกว่า มาอนุโมทนาบุญมาคอยช่วยเหลือมาคอยดูแล มาคอยอ่านะช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยนะ ให้สำเร็จในเรื่องการบุญกุศลอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าเทวดาที่มาแต่แต่ละตนที่มาอยู่เนี่ยบางตนก็อยู่ไม่นานแล้วก็ไป บางตนมาอยู่นาน นะ ก็ช่วยอนุโมทนากับเราช่วยการบุญการกุศลกับเราก็มีนะ บางครั้งอาจารย์สัมผัสได้บ้างสัมผัสไม่ได้บ้างแต่เท่าที่คุยสนทนากัน ก็รู้ว่าไม่ได้มีแต่เทวดานะครับนะ บางทีก็มีพญานาค บางทีก็มีครุฑมีคนธรรพ์วิทยาธร นะครับ หรือบางทีไม่ใช่ไม่ใช่เทวดาก็มีนะ เป็นกายทิพย์ในสายโอปปาติกะ นะครับที่มาคุยมาปรึกษาหารือหรือมาอนุโมทนากับเราก็มีเพราะอย่าลืมว่าทุกครั้งที่อาจารย์สวดมนต์ทุกครั้งที่อาจารย์ทำบุญนะครับ อาจารย์ก็แผ่เมตตานะครับอุทิศส่วนกุศลนะครับให้กับเทวดาด้วย ให้กับโอปปาติกะนะครับที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าด้วยนะครับ หลายครั้งนะครับที่อาจารย์สัมผัสได้ ถึงพญานาค สัมผัสได้ถึงภพภูมิอื่นๆ บางครั้งก็เป็นสมาธิไปเห็นไปเจอไปรู้มาหรือบางครั้งนอนหลับฝันไปก็ได้ไปคุยพูดจาสนทนากันนะครับ หรือบางทีเดินจงกรมอยู่ก็มีจิต ไปรู้ไปเห็น บางอย่างนะครับ ที่เป็นสิ่งที่มองด้วยตาเนื้อไม่เห็น ก็มีนะครับแต่อาจารย์ก็ไม่อยากจะเล่าเรื่องสิ่งลี้ลับอะไรพวกนี้บ่อยนักเพราะว่า เล่าไปบางครั้งคนไม่เชื่อก็ว่าเราบ้า คนไม่เชื่อก็ว่าอาจารย์เนี่ยอวดอุตริมนุษยธรรมคืออวดว่าตัวเองเก่งตัวเองมีอิทธิฤทธิ์สามารถคุยกับเทวดาได้คุยกับนางฟ้าคุยกับกายทิพย์ คุยกับพญานาคได้อะไรอย่างนี้นะครับการว่าเล่าไม่ได้ พูดไปก็ว่าเราบ้าพูดไปก็ว่าเราเป็นคนไม่อ่าไม่สมประกอบหรือเปล่าวิกลจริตหรือเปล่า นะถ้าจะบ้าหรือเปล่าน้องอะไรเงี้ยบางคนอาจคิดอย่างนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์จะเล่าในคลิปนี้จริงๆแล้วอ่ะเล่าเพราะว่าจะได้ให้คนที่มีความเชื่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องบุญเรื่องบาป เรื่องเทวดานะครับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้ ว่าที่จริงแล้วมนุษย์เราเนี่ย มีภพภูมิอื่นซ้อนอยู่นะ เราไม่ได้อยู่เพียงมนุษย์อย่างเดียว นะครับในภพภูมิที่อยู่ซ้อนมิติกับเราอยู่เนี่ย ก็มีเทวดา นะครับมีมิติอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพญานาค นะครับหรือว่าคนทานวิทยาธรนะครับหรือภพภูมิของวิญโลกวิญญาณเนี่ย นะครับอยู่ติดต่อกับภพภูมิมนุษย์เราเนี่ยนะครับแต่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นแค่นั้นเอง นะครับเขาสามารถไปมาได้ในบางโอกาสนะครับบางตนก็ข้ามมิติมาไม่ได้ แต่บางตนมีอิทธิฤทธิ์มีบุญญาธิการนะครับ ก็ข้ามมิติมาได้แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มีภารกิจแหละที่ต้องมาทำ บางทีก็ถูกอ่าสั่งมาจากเทวดาชั้นสูง ให้มาดูแลเทวให้มาดูแลมนุษย์คนนี้ ให้มาดูแลวัดนี้ ให้มาดูแลสถานที่แห่งนี้ หรือให้มาสถิตอยู่ในบ้านแห่งนี้ นะครับก็จะมีเหมือนคล้ายๆ อ่าองค์การจากเบื้องบนที่เป็นเทวดาชั้นสูงสั่งมาอีกทีหนึ่งก็มี นะครับคนที่ทำบุญมากคนปฏิบัติธรรมคนเป็นคนที่มีศีลธรรม จะมีเทวดาชั้นสูง แวะเวียนมาหา แวะเวียนมาปกปักรักษาอยู่เสมอๆนะครับส่วนใหญ่นะเทวดาเหล่านี้ก็จะมีบุญสัมพันธ์ หรือมีบุญสัมพันธ์หรือว่าในในภพภูมิอดีตชาติกับเรามาเหมือนกัน บางตนก็เคยเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติกับเราบางตนเคยทำบุญร่วมกับเรามาก็มีนะครับหรือบางตนไม่เคยทำบุญอะไรร่วมกับเรามาในชาติก่อนหรอกแต่ได้รับโองการมาจากเบื้องบนที่ อ่าเทวดาชั้นสูงกว่าน่ะ มอบหมายหน้าที่มา ให้มาดูแลให้มารักษา ให้มาปกปักรักษาคนหรือสถานที่นั้นๆนะครับดังนั้นนะครับคนที่อยู่ในศีลธรรมคนที่สวดมนต์นะครับปฏิบัติธรรมรักษาศีลอยู่เสมอๆทำบุญทำทานอยู่เสมอๆเนี่ย ก็จะมีเทวดาชั้นสูงนะครับ มาคอยปกปักรักษาอยู่เสมอๆ และบางทีก็มีหลายตนด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่อาจารย์นะครับ สัมผัสมาด้วยการฝึกสมาธิเดินจงกรม นะครับ ด้วยตัวเองมาบ้างส่วนหนึ่งนะครับแต่บางส่วนเนี่ยก็อาจจะนำมาปฏิบัติต่อนะครับจากเรื่องที่เคยอ่านมาฟังมาแต่ที่ผมพูดมาทั้งหมดเมื่อกี้ ใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ เพราะอาจารย์ไม่ได้พูดให้ใครเชื่อแต่เป็นการเล่านะครับว่าเทวดา กายทิพย์ พรหม หรือแม้แต่วิญญาณอื่นๆก็ตามแต่แม้แต่พญานาคหรือครุฑคนธรรพ์วิทยาธรนั้นก็มีอยู่จริง เป็นแต่ว่ามันเป็นอาจินไตยมันเป็นอ่า เอหิปัสสิโกนะครับคือเขาเรียกว่ารู้ได้เฉพาะตนนะครับคนที่ไม่สามารถรับรู้ได้มันก็มี คนที่สามารถรับรู้ได้มันก็เยอะนะครับแต่คนที่เขารู้บางครั้งเขาพูดไม่ได้ พูดไปคนอื่นก็มองว่าบ้ามองว่าวิกลจริตผิดมนุษย์นะครับอย่างอาจารย์พูดไปเนี่ยบางคนก็ว่าอาจารย์บ้าละแต่ที่จริงแล้วไม่เป็นไร อาจารย์ใครจะว่าอาจารย์บ้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คนจะพูดแล้วกันอาจารย์ไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองนะครับแต่อย่างที่บอกว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมันมีอยู่จริง ทำบุญทำทานรักษาศีลสวดมนต์อยู่เสมอๆจะมีเทวดารักษานะครับ มากกว่าหนึ่งตน มีหลายตนแน่นอนนะครับแต่เขาก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดหรอก อยู่ในช่วงเวลาที่เราเป็นคนดีปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาก็อยู่กับเราเยอะหน่อยอยู่กับเรานานหน่อยอยู่กับเราหลายตนหน่อย แต่ช่วงที่เราทำความชั่วความเลวทำสิ่งที่ไม่ดี เขาก็ไปไม่ค่อยอยู่กับเรานานไปไปที่อื่นบ้างไปอยู่ที่อื่นบ้างไปกิจอื่นๆบ้างก็มีแต่ส่วนใหญ่แล้วใครที่ทำดีคิดดีพูดดีอยู่เสมอ เทวดาก็จะมาเนี่ยครับจะมาดูแลรักษาเนี่ยมากกว่าหนึ่งตน บางทีก็สลับกันมา บางตนก็สถิตอยู่ที่บ้านนั้นเลยหรือว่าอยู่ที่สถานที่แห่งนั้นเลยก็มีนะครับนะอย่างพระภูมิเจ้าที่อย่างเงี้ย ก็เป็นหน้าที่ที่เขาต้องอยู่ในที่แห่งนั้นภูมินั้น จุดนั้นต้นไม้นั้นหรือว่าบริเวณบ้านนั้นก็มีนะครับนะท่านถูกมอบหมายนะครับให้อยู่ที่นั่นเลยก็มีนะครับแต่บางตนก็มาประมาณไปไปก็มีนะครับแล้วแต่นะครับเป็นบางกรณีดังนั้นนะครับอาจารย์มาเล่าให้ฟังเนี่ยอยากจะบอกว่าคนที่ฟังคลิปนี้นะ อยากให้พยายามหมั่นทำบุญทำทานรักษาศีลสวดมนต์นะครับพยายามตั้งจิตนะครับให้เป็นกุศล มีเมตตากรุณานะครับ มุทิตาอุเบกขา พูดง่ายทำจิตใจให้ดีเป็นคนที่มีจิตใจดีมีเมตตา แล้วก็หมั่นทำบุญทำทานนะครับรักษาศีลสวดมนต์อยู่เสมอๆ คุณไม่จะสัมผัสสิ่งลี้ลับ ที่มองไม่เห็น นะครับ เหล่านี้ได้เหมือนที่อาจารย์สัมผัสได้นะครับ ครับวันนี้อาจารย์ขอลาไปก่อนนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะ ก็ขออนุโมทนาทุกคนที่ได้ฟังแล้วกันนะส่วนใครจะเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไรนั้นอาจารย์ก็ไม่ได้คิดว่าต้องเชื่อหรือไม่เชื่อ นึกว่าเป็นการเล่านิทานก่อนนอนกันแล้วกันนะแต่สิ่งที่อาจารย์พูดมาทั้งหมด ส่วนใหญ่แล้วอาจารย์เคยสัมผัสมาทั้งนั้นแหละนะเล่ามาจากประสบการณ์จริงที่อาจารย์เคยพบเคยประสบมาก็แล้วกันเอาว่าเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แต่เชื่อเถอะ สิ่งที่อาจารย์เล่ามาทั้งหมดอ่ะ ก็หวังว่าหลายท่าน ก็จะพยายามนะครับตั้งใจนะครับทำบุญทำทานรักษาศีลสวดมนต์อยู่เสมอๆ และฝึกสมาธิเดินจงกรมบ่อยๆ ก็สามารถสัมผัสเห็นเทวดา หรือว่ากายทิพย์ หรือแม้แต่พญานาคก็ตามแต่นะครับที่อาจจะรักษาตัวคุณอยู่ ก็เป็นได้ คลิปนี้อาจารย์ขอจบลงแค่ตรงนี้ก่อนนะครับคลิปหน้าอาจจะมีเรื่องเล่าธรรมะหรือเรื่องเล่าดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องอื่นมาเล่าให้ฟังอีกวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ